ถึงโคราชบ้านเอ็ง บ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกัน
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินคราวที่หก ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ได้ขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินคราวที่ห้าออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น โดยที่ทางการดำเนินมาตรการทางสาธารณสุขภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จในการควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จนเราเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก และก็ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของโรคอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยไม่ผลีผามทำให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นตัวขึ้นเป็นลำดับ แต่จากการระบาดของโรคในระลอกใหม่ ที่เกิดขึ้นจากการยุติมาตรการการควบคุมโรคอย่างไม่รอบคอบ อย่างที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย การแพร่ระบาดก็มีความรุนแรงมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีคนต่างด้าวจำนวนมากลักลอบเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยไม่ได้รับอนุญาตผ่านช่องทางธรรมชาติ ที่ไม่ได้ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองที่มีการตรวจคัดกรอง ทำให้ความเสี่ยงในการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อนโดยไม่ทราบแหล่งที่มาของโรคเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจทำให้ระบาดเป็นวงกว้างในประเทศเราได้ จึงมีความจำเป็นต้องขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปอีกคราวหนึ่ง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้การทำงานเป็นไปได้โดยมีแนวทางเดียวกัน มีประสิทธิภาพรวดเร็วต่อสถานการณ์ ให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยในด้านสุขภาพและชีวิตเป็นสำคัญ เด้อครับพี่น้อง จบตอน